เอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวปุ้นฮ้อนของจังหวัดเลยเพิ่นเนาะที่ว่าใส่น้ำจิ้มรสเด็ดครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดน้ำยาคือบ้านเฮาเด้อเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับข้าวปุ้นฮ้อนใส่น้ำจิ้มรสเด็ดเพิ่นนี่เนาะรีดกันสดๆครับพี่น้องโอ้ยเส้นเหนียวเหนียวนุ่มนุ่มเด้อพี่น้องบ่แม่นอันเอาลิ้นเดาะละขาดคือบ้านเฮาเด้อเส้นเขานี่นุ่มเหนียวอีหลีครับเบิ่งยืดโอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะโห้ยกับผักลวกครับน้ำจิ้มเฮ็ดเอาเองเนาะราดจังซี่ล่ะพี่น้อง แล้วหน้าตาก็สิมาเป็นแบบนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อไปรับชมรับฟังกับบ่าวบุญมาและสาวก้อยเมืองเลยได้เลยจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมอ่ะโอเค พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวปุ้นฮ้อนเมืองเลยให้กินนะครับ โดยฝีมือสาวก้อยเมืองเลยภรรยาคนสวยของข่อยเองเนาะ
ฮันแนว <laughs>
ไอ้ยอันเนี้ยนะครับ มันสิมีวิธีกระบวนการแบบใดแน่คือมันจะต่างกันมากนะกับขนมจีนที่ที่กินทั่วไปมื้อนี้ก็เลยอยากเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าหลายหม่องหลายพื้นที่บ่เคยพ้อบ่เคยเฮ็ดบีบกันสดๆเฮ็ดกันสดๆเส้นนี้เหนียวนุ่มหนืดรูดจังซี่เลย <laughs> จังซี่เลยเนาะเอ้าอุปกรณ์มีหยังแหน่
มันก็อีมีวิง
มีหวิง
มีเฟียนซองยาง
มีหวิงมีเฟียน
เฟียนมีเฟียนดองแดง
เฟียนดองแดง
แล้วก็เฟียนบีบเส้น
เฟียนบีบเส้น
อ่าแบบแบบเส้น
คือบีบดองแดงกับบีบเส้นด้วย
บีบเส้น
ก็มีสองอัน
ซองอัน
สองอัน แป้งนี่เป็นแป้งแบบใด
มันจะเป็นแป้งสดที่เขาหมักมา
แป้งสด อ๋อ แป้งสดหมักมาแล้ว
แมนที่เขาเอามาให้บ้านที่เมืองเลยอะเขาเอามาบีบไข่
อืม เข้าไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันดีกว่าครับว่าเป็นจั่งใดแซ่บแน่นอนครับพี่น้อง
ฮันแนวไป
ไป เออ ไป
<laughs> ไป
ไป <laughs> ไป
ไป เฮ้ย
<laughs>
พอน้ำเดือดบ่ล่ะ
อืม
เราต้องตีแป้ง เพราะว่าแป้งมัน
ตีแป้ง
เราต้องตีแป้ง
เอาน้ำร้อนมาตีป่ะ
ให้มันเอาน้ำร้อนมาตี
อันนี้คือตีไปแล้วเนี่ย
อันนี้ยังบ่ทันตีอยู่ อันนี้คือแป้งสดเราเทออกจากถุงใหม่ๆ
อ๋อแป้งสดเนี่ยมาออกจากถุงคืออย่างงี้เลยมั้ยเนี่ย
เราต้องตีอีก เพราะว่ามันอีอันนั้น
โอ้ แป้งสดมันเป็นอย่างงี้
มันอีบีบยาก แมนเราต้องตีแป้งอีก
นึกว่ามันมาเป็นผงเด้
เด้อ บ่มันเป็นแป้งสดมันเหนียวที่แล้วเราต้องตี
อ๋อ อืม ตี
ตี
เอาน้ำร้อนใส่แล้วก็ตี
อืม
คือแป้งสดมาอย่างงี้เลยนะ
แมนเราต้องตีแค่นั้นเรา
บ่ได้บ่ได้ถ่ายในถุงให้เบิ่งเนาะ
แค่นั้นเราดีบ่อ้องบ่ได้ทายทุ่งทุ่งก็มีอยู่
มันเก็บได้จักมื้อเนี่ย
เก็บได้เป็นอาทิตย์นะเราต้องแช่น้ำไว้หรือใส่ตู้เย็นไว้คันเราตีนะแช่น้ำไว้ในโอ่ง
อ๋อ แช่น้ำไว้ในโอ่ง
อืมหรือว่าใน ในโอ่งดีสุด โอ่งมังกรเขานะ
เออ
อันนี้เขาก็ต้องตี ตีเบิ่งก่อนต้องตีให้มันเข้ากันจะมันอีบีบมันอีเป็นเส้นเหนียวนุ่มมีค่าเกาด้วยเนี่ย
อืม
บีบมาอยู่เมืองเลยอ่ะ
พูด
<laughs> ฮันเนี้ย
แล้ว โดนปานใดจั่งสิรู้ว่ามันบีบได้
เอาเขาก็เบิง เขาก็ เบิงที่อืม
อืม
ไกลแล้ว
มีหยด <laughs> หยดหยดดูด้วย มีหยดเบิ่ง
หยดเบิงโอ้ขันมันโบหยดมันก็บีบบ่ออกกันเนาะ
บ่อะ
เฟี้ยนเขาต้องจุ่มน้ำไว้เด้อ เฟี้ยนนะพี่น้อง มันจะติดกันเขาต้องจุ่มน้ำไว้
เอิ้นหยังนะ เขาเขาเอิ้นหยังนะ
เฟี้ยนเฟี้ยน
เฟียน
เออเฟี้ยนอันนี้เฟี้ยนดองแดงนี่นะ
อ๋อดองแดงก็คือ
บีบอันนี้อันนี้เฟี้ยนดองแดง
มันใหญ่
มันใหญ่เขาก็บีบดองแดงเหนียวนุ่มอันนี้คือเฟี้ยนเส้น
อืม อันนี้เฟียนเส้น
นี่
เอามาเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งทั้งดองแดงทั้งเส้นล่ะ
เฟี้ยนเส้น เดี๋ยวสิลองเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องว่ามันเป็นเส้นบ่ <laughs> บีบออกเนอะ
ตักใส่จั่งซี้เลยเนาะ
ตักใส่สิ
เออ
นี่ ตักใส่ อ่านะสองช้อนสองช้อนยี่สิบบาทปะติ
ตักใส่สองช้อน แม่นบ่
<laughs> เมกา
ที่เขาขายกันน่ะ
เขาขายอ่ะ
สองช้อนยี่สิบ
ยี่สิบเอานะนะ
อืม
เนี่ย
ลองบีบเบิ่งติ
เอาเลยเด้อ ลองบีบเบิ่งเด้อ
เอา
น้ำกำลังเดือดเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำกำลังเดือด
มึงเด้อมักเส้นใหญ่เส้นน้อยเขาก็แล้วแต่เขาอันนั้น
เอาบีบ
บีบ
หมุนตัว อืม <laughs>
นี่เขาก็รอเส้นฟู
เออ รอเส้นฟูบ่
รอเส้นฟู
โดนบ่
เส้นสุกอ่ะเอาก็รอเบิ้งเป็นเส้นบอนี่ฟูขึ้นมาแล้ว
อืมมันสิฟูขึ้นจั่งซี้
อ่ามันก็อีฟูขึ้นถ้ามันสุกอ่ะนี่ละเห็นบอฟูขึ้นมา
ฟูขึ้นแล้วนี่คือได้ที่แล้ว
<laughs>
บิงเอาใส่บิง
อันนี้คือวิ่งเฮาเขาก็วิ่งเฮาซ้อน
เอาบิงซ้อน
สักพักหูมันสุกแล้วเขาก็วิ่งซ้อนวิ่งซ้อน
อันนี้ได้แล้วบ่เนี่ย
อ่าได้แล้วดูนะนี่
เออ
นี่แล้วเราก็มาล้างน้ำ
ล้างน้ำก่อน
ล้างน้ำดูนะนี่
ล้างน้ำ
ว้า
เอ่อนี่ล้างน้ำล้างน้ำเย็น
ว ดูนะ ดูเส้นนะ
เบิ่งเส้นอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมันโฟบ่ได้อย่ายกสูงหลาย <laughs> โอ้โห
ดูนะ นี่เห็นไหม เหนียวนุ่มดู
เอาจาน
จานมาใส่
บีบน้ำสะเด็ดสะเด็ดใส่ปั๊บ
อ่าเราก็ลวกผักมันเนี่ย
ลวกผักดิบัดนี้
มักผักอันไหน
นี่เส้น
เส้น
อืมเส้นมัน
นี่เห็นไหม
พอดี
ก็ลวกผัก
อื้อหือเอาลวกผัก
ผักผู้ใดมักไอ้ ผักกะหล่ำใครแล้วแต่ใครชอบอันนี้ผัก
แล้วแต่ไผไผมักอันนี้ผักบุ้ง
ผักผักบุ้งนะเฮาแล้วแต่ไผอีเด็ดบ่เด็ด
อืม
ยอดอ่าอันนี้คือผักกระถินแซ่บเนี่ย
ผักกระถิน
ผักกระถินบาง
ผัก
บางอย่างเขาก็ลวกใส่พร้อมกันนี่คืออยากให้เห็นเส้นนะอยากให้พี่น้องเห็นเส้น ที่เฮา
ระวังเตาแก๊สขวมนะ <laughs>
<laughs> ลวกเห็นไหม
ตั้งบ่เที่ยงปานใดวะเตาแก๊สนี่
มันบายแล้วดิ
เออ
อ้าวเสร็จแล้ว
อันนี้ได้แล้ว ลวกน้ำเย็นติบัดนี้
ลวกน้ำเย็นตัวเนาะมันอีฮ้อนเนาะ
อืมลวกน้ำเย็น
อ่ามันก็กรอบฮ้อนเอามา
อ่ะ
ใส่จาน
ใส่จาน
ไปเลยค่ะยี่สิบบาท
<laughs>
ตักน้ำจิ้มราดปะเนี่ย
เขาท่าไว้พี่น้อง
ทีนี้หายบีบดองแดงต่อปะเนี่ย
บีบด้องแดงบาดเนี่ย บ่แม่นแบบเส้นเด้ถ้าเบิ่งด้องแดงสิเป็นหน้าตาจั่งใด
เป็นเส้น ยามหออีบีบหอก็คนก่อนอ่าดองแดง
ดองแดง สองซ้อนคือเก่าปะ
<laughs> สองโซนสามโซนแล้วแต่
สอง สองซ้อนซาว อืม
ดองแดงเอาจากสามโซน
เอาดองแดงจักสามซ้อนเอา ดองแดงจักสามซ้อน
ปาดทึบ
ปึ๊บบาดเนี่ย
ทึบเอานะ
เอา น้ำเดือดๆบาดเนี่ย
น้ำเดือดเด้อ
บีบปั๊บ
ทึบ
ปั๊บอ๋อกดยกกดยก
ทึบ ทึบกดยก
กดยกกดยกอย่ากดทีเดียว
ถ้าบอกกดยก อย่ากดทีเดียวมันก็ รอมันขึ้นครั้งก็จะติด เอาวิ่งสวนเบิ้งมาเนี่ย
เอ้ามันคือบ่ลอย
พอลอยก็วิ่งสวนเบิ้งนี่เห็นบ่
เออวิ่งสวนเบิ่ง
วิ่งคน
ดองแดง
ธรรมดาอยู่บ้านเขาใส่หม้อนึงบีบนะ
อืม
หม้อนึงมันอีสูงไง
อันนี้บ่ธรรมดาไง
อันนี้บ่ธรรมดาเขาใส่หม้อแกง <laughs> โอเคเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยว
เห็นเห็น
นี่แล้วก็ไปล้าง
เรียบร้อย ลวกน้ำเย็นคือเก่าบ่ ล้างน้ำ
เมน
ล้างน้ำเย็น
ล้างน้ำเย็น
ล้างน้ำเย็นคือเก่าอันนี้คือี่
น ดองแดง
ดองแดง
นี่
อันนี้คือดองแดงดองแดง
ดองแดง
คล้ายๆเส้นลอดซองนั่นล่ะ
คล้ายๆรสซอง
แต่ว่ามันสิมีความเหนียว
นุ่มโอเค
นุ่มเหนียว
เห็นเห็นบ่เนี่ย
เออนุ่มเหนียว
อู
ลวกน้ำเย็น้ เอา
ลวกน้ำเย็น
จาน บีบน้ำออกปาด
ใส่จานบีบน้ำออกมึงเด้อ ฟู
อืม ดองแดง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 บัดนี้เฮามาเฮ็ดน้ำจิ้มกันก่อนนะสาวก้อยเมืองเลย <laughs> เป็นน้ำจิ้มเนาะเขาบ่ได้เฮ็ดเป็นน้ำยานะ
อืมเฮ็ดน้ำจิ้มข้าวปุ้นฮ้อนต้องเฮ็ดเป็นน้ำจิ้ม
อ๋อเฮ็ดเป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพริกสด
น้ำจิ้มพริกสดมีหยังแหน่
นี่ เขาก็มีพริก
อ่ามีพริก
มีคาดบริคือน้ำกระเทียมดอง
อืม
น้ำตาลหน่อย
น้ำตาล
อันนี้ผงนัว
ผงนัว
ผงนัวผงนัวสูรสเกลือใส่ตอนเราตำพริกแล้วก็
เกลือ
พันสุดท้ายเราก็ใส่หอม น้ำจิ้มเราก็ใส่
เอา กระเทียม
ใส่เลยกระเทียมสดก็ใส่
พริกใส่เบิดเลยบ่
พริกใส่เบิดเลย
โอ
เพื่อความเข้มข้น
้ สิใส่น้ำกระเทียมกับพริกตำเลยบ่ ใส่แต่หัวตำใส่พริกนี่
ตำใส่พริก เราก็ตำมาเนี่ย
เอาตำตำให้แหลก เอา
อ่า
แหลกแล้ว
อ่าเรียกแล้วปะเนี่ยเฮาอ่ะลืมใส่เกียร์มั้งฮะนะ <laughs> ก่อนตำเราใส่ใส่จักหน่อย
เออ ก่อนตำก่อนตำเขาต้องใส่ก่อนติเกีย
ใส่ ใส่เกลือพร้อมกันกับพริกอ่ะใส่จักหน่อยพอแต่มันกลมกล่อมใส่ผงนัว แล้วแล้วแต่คนมัก
ผงนัว หนึ่ง
สอง
สอง
นี่น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลจักหน่อยอ่าพอก่อนเพราะว่าน้ำกระเทียมดองก็ห่อเออมันก็หวานดูนะอ่าบัดนี้เราก็น้ำกระเทียมดองใส่
อืม น้ำกระเทียมดองใส่
คื
ห
ด วันนี้เราก็เอาน้ำอุ่นใส่จักหน่อย
น้ำอุ่นนะ
น้ำอุ่นอย่าฮ้อนหลายพริกมันอีคิวมันอีลวก
อืมฮ้อนหลายพริกมันสิขิว มันสิลวกว่าซั่น น้ำจิ้มข้าวปุ้นฮ้อน
ซิมเบิ่งก่อน
มีฮอดซิมบัดนี้
ซิมตัวเนาะ
เอ้า
อืมน้ำปลาเขาเด้
อืม ฮะ
น้ำปลา
<laughs> ค่าน้ำปลาเด้อ เอาใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลา น้ำปลาใส่ลงไป อ้าว
อู้ ปาดนี่ติน้ำปลา
ใส่ผักสี โอ้ น้ำลายแตกแล้วปะเนี่ย
ได้แตก
ฮะ
น้ำลายแตกอย่างเดียว
หอม
ฮะ
เอา
เขาเฮ็ดแต่เฮากินครับพี่น้อง
ให้อ้ายบุญมากิน
นี่
ให้ให้สามีกินก่อน
ให้สามีกิน
แซ่บ
อันนี้ว่าเป็นน้ำจิ้มบ่แม่นน้ำยา
อืมใส่
มักหลายใส่หลาย
อันนี้อร่อยปากลำบากตูดแล้ว
มัก มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อยเนาะ
อ่าแล้วแต่ อ่าเอาวางลงก็เอาน้ำใส่ปะเนี่ย
อืม จั่งซี้บ่
แมน
จั่งซี้บ่
แมนฮันเนี้ย
ราดผักบ่
ราดแต่เส้นก็ได้
ราดด้วยเส้นก็ได้เนาะ
อืม แล้วแต่เขามักื
อ ม ว้าว สุดยอดเลยพี่น้อง น่ากินมากเพราะเส้นมันแบบ เอาช้อนให้ข้อยเลยนะ
เอามือเลยพี่น้องจะอีได้น้ำลายแตกน้ำมือเลยสาวเลยอมหุดอมหุด <laughs> เออสาวสาวมันเข้ากัน
ฮะ มือจั่งซี้บ่ โอ้
คันมักไอ้ มักหวานมักเค็มก็เพิ่มอีกใส่น้ำตาลอีก
อย่าว่าข่อยทำท่าเด้อข่อยบ่ฮู้อีหลี <laughs> ข่อยบ่ฮู้อีหลี
นั่นแหละสาวแบบนั้นน่ะ
กินถามว่ากินกินดุอยู่แต่ว่าข่อยใช้ช้อนนะบ่เคยซาวจั่งซี้
อืม นั่นน่ะงูบอก
บ่ทันกินอยู่เหี่ยสัตว์เลย
คาดพักยัง
ขาดผักหยัง
พักกันจอง
อ๋อผักกันจอง
นั่นแหละเขาฮิตกัน
กินจั่งซี้เลยบ่
กินซะนั่นเลย สิมึงดู อืม
มันเป็นสีหวานๆหน่อยนึงว่ะ
อืม เอาแค่ยังใส่น้ำปลา
หึ
มักรสใดอ่ะ
บ่
บ้านๆเค็มๆคันคนมักอ่ะ
อืม
อันนี้บ่ค่อยปรุงเอาน้ำปลาน้ำตาลชูรสจัดไว้ให้แล้วนะ
อืม
อืม เส้นไหนเหนียวนุ่มบ่
อืม มันเหนียวนุ่ม
แต่ก็
มันบ่แม่นว่ากินแล้วมันขาดปุ๊ดเหมือนขนมจีนที่เราเคยกินกันน่ะ
เหนียวนุ่ม
มันเหนียวนุ่ม
อืม คันมีน้ำยาใส่แห้งคักน้ำยาตีนไก่อ่ะ
อืม
ขาไก่น้ำยาข่าไก่
บ้านเราเขากินจั่งซี้เนาะ
อืมเมืองเลยเขากินจังซี่นะ นั่นนะ เป็นสะไดพี่น้องน้ำลายแตกน้ำบ่
อืม
ว้าวหรือสะไดเหนียวนุ่มบ่ดึงอีบ่หลุดอ่ะดึงบ่ขาดอ่ะ
อืมเส้นมันเหนียวนุ่ม มันถ้าเป็นขนมจีนบ้านเรามันก็ หลุดปุ๊ดขาด เอาลิ้นเดาะปุ๊ดขาดแม่นบ่
แม่น
อันนี้มันบ่ขาดแหม
ข้าวปุ้นฮ้อนเมืองเลยฮันแนว
อืม อืม
รับสั่งออเดอร์ด้วยจ้ะ
แป้งมันนะ
<laughs> แป้งอ่ะ
รับสั่งออเดอร์เพราะว่าแป้งมันอยู่บ่โดน
จ้ะ อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งคันเฮาใส่ตู้เย็นไว้คันเฮาตีแล้วนะ
แม่งเฮียสัตว์เลยวะ อืม
มันก็แช่ไว้ในโอ่งมังกร
อืม
เป็นซะได ผักบุ้ง มีผักกันจองเด้เนาะ
อันนี้ อันนี้ผักบุ้ง
ผักบุ้งนา ผักกะหล่ำผักกะหล่ำก็ออกหวานๆ
เผ็ดวะ <laughs> เหมือนบ่น้อยเนี่ยเผ็ดไหม
อ่ะ เดี๋ยวกินดองแดงต่อ
แซ่บอยู่ไหม
แซ่บบ่
มันออกหวานๆคอยคอยเป็นคนมักหวานน้ำนะ
<laughs> พี่น้องยักษ์นะบ่ คุณนะ
อืม นะ
ว้าว มือกล้องก็น้ำลายแตกคือกันนะวะ
หลายแป๊ก อืม ออกหวานๆเนื้อเส้นเหนียวนุ่ม อืม
<laughs> รอเบิ่งดองแดงอีเหนียวนุ่มกว่านี้
ดองแดงอ่ะ
ดองแดงโอเค
อืม
ดองแดงนี่เขากินน้ำปลากับน้ำตาลก็แซ่บแล้วสู่รสจักหน่อย
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งดองแดงครับพี่น้องมา
โอ้เผ็ดให้บ่ขี้มูกแตก
เออ
<laughs> ตาเต้
ถือ
อ่ะ
ถือเป็นจานว่างหันไป
บัดนี้เขากินตบท้ายแกเผ็ดเขาเอิ้น
แก้เผ็ด
ดองแดง
ดองแดงใส่อย่างเนี้ย
เอา น้ำปลา
น้ำปลา บอกเด้อบอกเด้อ
น้ำปลาใส่
น้ำปลา
น้ำปลา
หลายบ่
อ่ะโอเคพอ
อ่า
น้ำตาล
น้ำตาล น้ำตาล
ตาล
พอบ่
ใส่นะอ่าโอเคพอ ผงนัว โอ้
เออ
เฮ้ย ยักนัวบ่
อยากนัว
<laughs>
อยากล่วงอ่ะ ดองแดงคอยขอใส่ซ้อนเด้อ
ทองแดงใส่ซ้อนเนาะ
เออ บ่แน่คือกัน <laughs> เบิ่งก่อนแต่มันลุยนี้
เอาซิมเบิ้งเค็มๆหวานๆมันๆบ่
ดองแดง เออซ้อนตักได้อยู่
ซ้อนตักได้ จะได้นุ่มบ่
อืมอืม มันจะมี อ่า มันจะมีกลิ่นของแป้ง แล้วก็ มันนุ่มเหนียว มันนุ่มเหนียวอ่ะ บอกง่ายๆมันยังบ่ขาดอ่ะ <laughs> กว่ามันที่ขาดอ่ะ
<laughs> นุ่ม
อืมแต่มันบ่แข็งนะมันนุ่ม อืม อืม
ดองแดงแล้วแต่ไพ่อีมักเด้อจ้ะ
แล้วแต่ไผมัก
ใส่น้ำปลาน้ำตาลอันนี้คือแก้เผ็ด
อืม
เข้าจวดมาตั้งแต่เส้นพุ่นนะ
อืม
คือได้ให้กินแก้เผ็ดแบบนี้
อันนี้แก้เผ็ดแบบนี้
อ่า น้ำปลาน้ำตาลชูรสแล้วแต่
มัน คล้ายๆเส้นลอดช่องอ่ะ นะ
ไผมักรสใดก็ปรุงเอา มีเครื่องปรุงให้เพียบพร้อม
อืม
ไผมักหอมแบบพริกผงก็มีเด้
บ่
แมน
ได้แต่ที่ปรุงเอา
แมน หันแนว
อืม สุดยอด ยกให้เลยข้าวปุ้นเมืองเลยแซ่บแน่นอนลองไปเฮ็ดกันพี่น้อง แล้วสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดกินต่อไปนำเด้อโอ้ให้เฮ็ดคลิปต่อไปนำเด้อ <laughs> อืม เดี๋ยวรอบหน้ามีเมนูหยังสิมาบอก มันเป็นลึดๆๆๆๆดีวะอืม อืมไปบานี้เจ้าเทศไปแจกข้างบ้านมันว่าไป
แมน
อืม
ไปแจกข้างบ้านก็เด้อปะเนี่ย
เอ้ยไปแจกข้างบ้านข้างบ้านนี่ผู้เฒ่านะแล้วก็เราไปเฮ็ดแจกเบิดเลยเนาะไป
แจกกิน แจก
ทำนี่ละ
หันแนว
<laughs> อันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <chuckles>